ห้า วิธีต้านไวรัสด้วยตัวเองที่ใครหลายคนยังไม่เคยรู้ ในเรื่องของการต้านไวรัสทุกๆอย่าง รวมถึงไวรัสโคโรนาที่แบบกำลังแบบอันตรายมาก แล้วก็โด่งดังที่สุดในตอนนี้เลย หลายคนก็กังวลแล้วก็ดูแลตัวเองจากการที่เราใส่มาสก์ปิดจมูก แล้วก็ใช้เจลล้างมือแล้วก็ล้างมือบ่อยๆ อันนี้เป็นวิธีที่ถูกต้องอยู่แล้วในเรื่องของการป้องกันตัวเองเวลาที่เราออกไปข้างนอกนะคะ ข้อแรกก็คือเรื่องของอาหารการกิน สิ่งที่ทุกคนควรที่จะงดเพราะว่ามันเป็นต้นเหตุหลักของการที่ทำให้ร่างกายเราเสื่อม ร่างกายเราอักเสบ ให้งดต้นเหตุของอาหารค่ะ อาหารในที่นี้คือของหวาน ข้าวแป้งน้ำตาล น้ำตาลอะหน่วยย่อยของเขาคือน้ำตาลกลูโคสใช่ไหมคะ เวลาทานเข้าไปมันก็จะเกิดการให้พลังงานเนาะ เราจะมีแรงในการทำงานเนาะ แต่ว่าถ้าเราทานมากเกินกว่าที่ร่างกายเราใช้จริง น้ำตาลมันจะก่อให้เกิดการอักเสบทั้งหมดในร่างกาย สิ่งที่สำคัญที่มันตรงกับเรื่องไวรัสมากที่สุดคือน้ำตาลเนี่ยค่ะ เขาจะทำให้เลือดของเราในร่างกายทั้งหมดข้น แล้วก็เลือดเนี่ยค่ะมีความเป็นกรดสูง แล้วเลือดมีความเป็นกรดเนี่ยแหละค่ะ มันทำให้ร่างกายและอวัยวะต่างๆในร่างกายเราอักเสบนะคะ มันจะทำให้เม็ดเลือดแดงเกาะตัวกันเป็นกลุ่ม ทำให้ไวรัสเนี่ยค่ะสามารถที่จะเจาะเข้าไปในเม็ดเลือดแดงแล้วทำลายเม็ดเลือดแดงเราได้นะคะ อันนี้คือแบบอันตรายมาก ถ้างดได้ก็งด ถ้าลดได้ก็ลดเนาะ ถ้าทานนะคะ เดี๋ยวก็แนะนำว่าทานมื้อเช้าได้ แล้วก็กลางวันก็ทานครึ่งหนึ่งของมื้อเช้า มื้อเย็นทานเป็นโปรตีนกับผักแทนเนาะ ถ้าเรางดอาหารที่เดียบอกอะเม็ดเลือดแดงจะแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะกลมสวยผนังแข็งแรง เม็ดเลือดขาวอะเขาก็รวมพลังกันที่จะไปแบบจัดการกับตัวไวรัสที่เข้ามาในร่างกายนะคะ ข้อที่สองคือการเติม prebiotic กับ Probiotic นะคะ Probiotic มันคือจุลินทรีย์ค่ะ จุลินทรีย์ชนิดดีที่มันควรอยู่ในลำไส้ของทุกคนนะคะ ถ้าเราไม่เติมเข้าไปมันหมายความว่าเราก็จะมีจุลินทรีย์ชนิดไม่ดีในลำไส้เราเยอะมากๆเลยนะคะ ระบบการย่อยในร่างกายของเราอ่ะมันเป็นเหมือนสมองส่วนที่สองของร่างกาย เพราะว่าเวลาที่เราทานอาหารเข้าไปแล้วเราทานอาหารดีทุกอย่างเลย แต่แบบระบบการย่อยเราไม่ดีอ่ะแล้วร่างกายจะส่งต่อและดูดซึมสารอาหารดีๆอ่ะไปสู่เซลล์ต่างๆในร่างกายเราได้ยังไง Probiotic เดี๋ยวขอยกตัวอย่างโยเกิร์ตเป็น Probiotic ชนิดดีมากๆเลยกับร่างกายเราเวลาที่เราทานอาหารเข้าไปอะค่ะจุลินทรีย์ชนิดดีเนี่ยเขาจะไปเพิ่มจำนวนในลำไส้เราแล้วก็ช่วยย่อยอาหารต่างๆในร่างกายเราได้ดียิ่งขึ้น คือจะอยากให้ทุกคนอะปรับโดยการที่แบบทานโยเกิร์ตค่ะ ง่ายๆเลยคือทาน หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะทานมื้อเช้านะคะ ก่อนอาหารได้เลยสักประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีก็ได้ค่ะ ทานได้ทุกวันเลยสำหรับโยเกิร์ตนะคะ ซึ่งโยเกิร์ตจริงๆแล้วเดียเคยแบบมีแนะนำไว้แล้วเนาะคืออยากให้เลือกโยเกิร์ตที่มันเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติหรือว่าเป็นกรีกโยเกิร์ตให้เลือกแบบที่ไม่มีน้ำตาล บางคนบอกว่าถ้าไม่ทานโยเกิร์ตได้หรือเปล่า ก็มีให้เลือกอีกหลายอย่างเหมือนกันอย่างเช่นกิมจิเดี๋ยวก็ทานกิมจิเนาะคือกิมจิจริงๆแล้ว ทานแบบทุกมื้ออาหารได้ก็ยิ่งดีเลย ระบบย่อยร่างกายเราแบบดีมากๆเลย ทุกคนจะเห็นว่าแบบสาวๆเกาหลีเนาะผิวสวยผิวดีอะไรเงี้ยมีนอเป็นถั่วหมักของคนญี่ปุ่น ตัวนี้ก็คือมีจุลินทรีย์ชนิดดีเยอะมาก คือนอตโตะก็ดีมากเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งที่ทานดีก็คือมิโซะ กลุ่มนี้ที่เดียพูดมาเป็นกลุ่มของอาหาร Probiotic ทั้งหมดเลยนะคะ เอามาทานได้เลยเป็น Probiotic คือเติมจุลินทรีย์ชนิดดีให้กับร่างกายเราเนาะ ส่วนคำว่า prebiotic เป็นชนิดของอาหารที่เราต้องทานควบคู่กันไปด้วย เพื่อที่จะไปเป็นอาหารของ Probiotic ยกตัวอย่างอย่างเช่นกลุ่มของกล้วยดิบมะม่วงดิบกระเจี๊ยบเขียว หัวหอมสด เป็นอาหารของจุลินทรีย์อะค่ะ คือดีมากๆเลยจะอยากให้ทุกคนแบบหาทานให้มันแบบคู่กันแบบนี้ไปนะคะ เพราะว่ามันจะไปปรับในเรื่องของสมดุลลำไส้ พอสมดุลลำไส้เราแข็งแรงเนาะ มันส่งผลให้ภูมิคุ้มกันเรากลับมาปกติ ถ้าสมมติเราทานทุกอย่างมาดีมากเลย แต่ร่างกายเราสมดุลในเรื่องระบบย่อยไม่ดีเลยอะแล้วทุกคนจะเอาสารอาหารนั้นดูดซึมไปใช้ได้ต่อยังไงอะทุกคนลองนึกภาพดูเนาะ เรื่องปัญหาในเรื่องของผิวหนัง ภูมิแพ้ต่างๆ ภูมิคุ้มกันต่างๆ มันจะดีขึ้นตามธรรมชาติเลยนะคะ ถ้าเราปรับอย่างเงี้ยได้ทุกๆวันนะคะ ข้อสาม ปรับเลือดให้เป็นด่าง สูตรก็คือมีเบกกิ้งโซดา ตักครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่มะนาว ใส่น้ำก่อน ใส่น้ำประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร หรือครึ่งแก้วก็ได้ หรือปริมาณที่เราแบบทานหมด มะนาวใช้ปริมาณแค่ครึ่งซีกนะคะ บีบใส่แก้วได้เลย แก้วที่เติมน้ำเนาะ แล้วก็ใช้เกลือเนี่ยแนะนำเป็นเกลือแบบเกลือที่ให้แร่ธาตุเยอะอ่ะ ขอแนะนำเป็นเกลือฮิมาลายันแล้วกัน เพราะเดียทานเกลือฮิมาลายันอยู่ ซึ่งดีมากๆเลย ทำให้ร่างกายเราแบบดูดซึมแร่ธาตุต่างๆเข้าไปใช้ได้ดียิ่งขึ้นด้วย เกลือค่ะ เราใส่ไปนิดเดียวพอสักประมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาก็ได้ค่ะ เราก็คนเข้าด้วยกันแล้วเราก็ดื่มตอนเช้าได้เลย ดื่มสักก่อนทานอาหารเช้าสักประมาณยี่สิบนาทีนะคะ คือให้ทุกคนทานอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็นการที่เราปรับเลือดของเราให้มันเป็นด่างยิ่งขึ้นนะคะ ทานได้ทุกวัน เลือดเป็นด่างมีประโยชน์ยังไงรู้ไหมคะ ภาวะที่เลือดเป็นด่างอ่ะ มันจะทำให้ไวรัสมันเข้าไปทำลายตัวเม็ดเลือดแดงได้ยากขึ้น ทำให้เม็ดเลือดขาวอะค่ะ เขาทำงานได้ดีมาก ระบบไหลเวียนของเลือดเราดีขึ้น แล้วก็ ไม่ทำให้เลือดมีภาวะเป็นเลือดข้นแล้วก็เลือดเป็นกรดเนาะ อย่างที่เดียบอกว่าเลือดเป็นกรดมันทำให้ร่างกายทุกอย่างเราอักเสบ อวัยวะต่างๆเราอักเสบทั้งหมดเลยนะคะ คือวิธีที่ดีที่สุดคือการปรับจากข้างในโดยการที่แบบปรับให้เลือดเราเป็นด่างให้มากที่สุดเนาะ ข้อที่สี่ให้ทานวิตามินซีเป็นประจำทุกวันค่ะ แล้วให้เพิ่มปริมาณการทานด้วย ถ้าไม่ใช่ช่วงนี้เนาะ ทุกคนสามารถทานวันละหนึ่งเม็ดได้เลย แต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวให้ทุกคนทานเช้ากับเย็นได้เลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ร่างกายเราเสริมภูมิคุ้มกันเข้าไปเพิ่มมากขึ้น แล้วก็วิตามินซีมันเป็นส่วนประกอบของผนังเม็ดเลือดผนังเม็ดเลือดแดงเราแข็งแรงได้ก็ต้องมีวิตามินซีเป็นองค์ประกอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เดี๋ยวบอกเลยว่าจะต้องทานนะคะ คือไปทานตัวอื่นๆก็ได้ หรือว่าใครมีวิตามินซีที่แบบทานประจำอยู่แล้ว แล้วเป็นตัวที่แบบเรารู้สึกว่าทานแล้วมันเห็นผล แล้วรู้สึกถึงความแบบเฟรช ความแบบ กระปรี้กระเปร่าแล้วก็ไม่อ่อนเพลีย ถ้าสมมุติว่าทานแล้วมันมีเอฟเฟกต์แบบนี้คือแบบทุกคนทานต่อเนื่องไปได้เลยนะอยากให้ทุกคนเลือกวิตามินซีที่สกัดจากธรรมชาตินะคะ มันจะดีต่อร่างกายเราที่สุด วิตามินซีจริงๆแล้วเขาเป็นวิตามินชนิดที่ละลายในน้ำนะคะ เวลาที่เราทานเข้าไปอ่ะประมาณสักสี่ชั่วโมงมันก็จะค่อยๆ release หรือว่าค่อยๆขับวิตามินซีออกทางเหงื่อหรือว่าออกทางปัสสาวะแล้วนะคะ เป็นวิตามินตัวเดียวที่ไม่สะสมในร่างกายทำให้เม็ดเลือดแดงเราแข็งแรง หลายคนมาถามหลังไมค์เยอะมากๆว่าช่วงเนี้ยพี่ควรทานอะไรเสริมเป็นพิเศษหรือเปล่าคำตอบแรกเลยคือเดียอยากให้ทานวิตามินซีนะคะ เหตุผลเดียวเลยคือผนังเม็ดเลือดแดงแข็งแรงพอผนังเม็ดเลือดแดงแข็งแรงตัวไวรัสก็เข้ามาเจาะกินเม็ดเลือดแดงไม่ได้ ข้อ ห้า ก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ ในเรื่องของระบบการหมุนเวียนต่างๆในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นของเสียต่างๆ หรือว่าเลือดต่างๆ การไหลเวียนโลหิตเราควรจะออกกำลังกายเพื่อแบบเพิ่มการไหลเวียนในร่างกายนะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เวลาที่ร่างกายเราแข็งแรงอะค่ะ มันจะทำให้ภูมิคุ้มกันต่างๆ เรากลับมาหาเวลาออกกำลังกายง่ายๆสักวันละสิบนาทีก็พอค่ะ หาที่ออกกำลังกายก็ออกง่ายๆที่บ้านได้เลยค่ะ หรือว่าเราจะเปิด YouTube แล้วก็เต้นตามก็ได้สักสิบนาทีเนาะคือแบบตอนนี้มีสื่อวิธีการออกกำลังกายดีๆ คือแนะนำเยอะเลย คืออยากให้ทุกคนแบบเริ่มอะค่ะ เริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลย อยากให้ทุกคนจำขึ้นใจกับคำนี้ไว้เลย คือคำว่า all is well เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองนะคะ ทุกๆอย่างทุกๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะมันทำให้เราได้เรียนรู้นะ ก็คืออยากให้ทุกคนแบบเปลี่ยนความเชื่อไปด้วยกันเนาะแล้วก็สร้างพลังบวกไปด้วยกันว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองค่ะ มันไม่มีประโยชน์เลยที่เราจะแบบไปนั่งเครียด เพราะเราเครียดไปมันก็ไม่สามารถช่วยอะไรให้มันดีขึ้น แต่สิ่งที่จะทำให้ทุกคนดีขึ้นเลยก็คือการปรับที่ตัวเราก่อนเลย เรากลับมาดูแลตัวเอง เรากลับมารักตัวเอง กลับมาดูแลสุขภาพเราถ้าร่างกายเราแข็งแรงอะ่ะ มันไม่มีทางเลยที่ไวรัสมันจะเข้ามาได้ เราแค่แบบป้องกันทุกอย่างให้พร้อมเนาะ แล้วก็ดูแลตัวเองจากข้างใน แล้วก็ป้องกันจากข้างนอกด้วย ถ้าเราดูแลตัวเองดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เราก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วค่ะ สิ่งที่เดียพูดในวันนี้เนาะ ไม่ได้ช่วยแค่ไวรัสนะคะ ก็อยากให้ทุกคนแบบแชร์กันออกไปเยอะๆ คือเดียเชื่อว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดยั่งยืนและปลอดภัยที่สุดด้วย